กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อเซียงเนาะค่ะเนาะงวดก่อนคุณพ่อเซียงกับเขาตรงๆค่ะท่านผู้ชม903 903งวดนี้งวดประจำวันที่1มิถุนายนพศ2566คุณพ่อเซียงฝันว่าได้ ยันเด็กน้อยตกส่างค่ะท่านผู้ชม จะตีเป็นเลขดีเด็ดเลยเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณพ่อเซียงพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อเซียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อเสี่ยงสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
อ่าเจริ
ับ
พ่อเซียงสวัสดี
ญเจริญเจริญ
ครับผมสาธุสาธุ
ค่ะ
งวดก้อนเนี่ยกับเขาจังๆเนาะครับคุณพ่อเนาะ903เนาะครับเนาะ
903
โอ้แน่นอนแน่นอนครับร้องเพลงกับมวลฝันกับแม่นครับ
เออเออ
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับพ่อเสี่ยงเนาะ
ครับผม
ครับผมยินข่าวว่าฝันดีคักว่าซั่น ฝันแนวใดครับคุณพ่อเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันคืนนี่ฝันก็ว่าคือจังมีเด็กหน่อยเด็กตีเด็กหน่อยก็ว่าตีเด็กหน่อยเตะมันตกสาง
เอ๊ะเด็กน้อยตกสร้าง
เตะเด็กหน่อยตกสางจะว่าคือว่ามันเด็กที่อยู่ต่ำบ่เด็กหน่อย
โอ้
ขี่ตกสางแล้วก็ไปพิษกันกับพวกคนว่าขึ้นมาแล้วเตะหน่อยตกสางแล้วก็คือจังมีพวกสามล้อตุกๆไปพิษกันกับเขาพิษกันคิดกับพวกสามล้อตุกๆจะ
ครับ
พิษกันบัดกินข้าวกินน้ำนำกันก็พิษกัน
ครับ
ก็กินแต่มีแต่สามกินก็ไผก็หลายสามคนกินข้าวก็หลายคือว่า
กินกับพวกขับรถตุ๊กๆนั่นน่ะบ่ครับ
คือ เอ อก็พวกนี่ล่ะคือว่ากินข้าวกินน้ำกันสามคน
ครับ
กินข้าวนำกันก็ว่าพิษกันกับทูโตอะไรพิษกันตีกัน
ครับ
ขนาดตัวเขามีท่าตีบางนั่นท่าตีบางนี่ก็ว่ากัน
อืม ขากักอันเสียเนาะคุณพ่อฮื้อขึ้นนะครับให้
เออ เออ
FC เบิ่งนะครับ
นี่ราคานี่ล่ะนี่
ครับคุณพ่อเสี่ยงเฮาเพิ่นก็ใส่ขาปลอมครับท่านผู้ชมเนาะ
ขาพิการมานี่แต่อายุ24ปีพุ่นละ
อืม24ปี
24ปีขาขาด
อ๋อครับ
เยี่ยวนี่ได้68 69อย่าง
ครับผม
แต่ว่าคือจังว่ามาคิดเบิ่งขั้นไปคิดใส่เด็กใส่หวยนี่ก็คือว่า
อืม
เที่ยวนี้คิดว่าสิให้เด็ก731ว่าซั่นเที่ยวนี้
731
731
ครับผม
เรียกล่างก็สิเรียกอ้ายเรียกน้องไปสิได้56 67เป็นซั่นน่ะ
5 5667เนาะ
เอานี่ล่ะ
อืมครับเด็กน้อยบ่บอกนี่ 5667
เด็กน้อยเด็กน้อย
อืมเด็กน้อยบอก
เด็กน้อย แม่น
ครับบ่ได้ไปเอาน้ำสร้างน้ำหยังบ่ครับคุณพ่อ
ก็สร้างอาทิตย์เล็กหน่อยนี่หลงจังว่าเอาใส่31นั่น
โอ้ใส่สาม
สร้าง ศูนย์สร้างศูนย์ไปซั่นเนี่ย
อืม
ก็สิศูนย์ก็สิศูนย์ศูนย์ก็สิสามตัว03 จังว่าใส่หรือเอาเด็กหนึ่งใส่นำ
ครับ โอ้เอาเลขหนึ่งเล็กน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นนิดหน่อยเป็นหนึ่ง
สร้างสาม
แม่นสร้างอดีต
3113เนาะครับเนาะ
3113นี่ล่ะ
ครับผม
คันสองตัวคันสามตัวก็713 731นี่ล่ะ
ครับผมโอ
ลอง้มึงตัวนี้ล่ะ
ครับผมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าโตดสามตัวเนาะคุณพ่อ
แม่น แม่นบางหันก็ให้930มันพอออก903
ครับ ครับผม
มันก็ไก่อยู่
แน่นอนแน่นอน
เรียกร่างกายบางหันก็96มันบ่ออก99
ครับคันถ้ากลับลงไปก็
คันเก่าก็แม่น96ก็แม่น99
ครับอุ้ยฝันแม่นฝันแม่นครับ
จังว่าส่วงระยะมันเป็นส่วงมันส่วงเลย
งวด ครับงวดนี้ระหว่าง56กับ67 นี่
56 กับ67นี่ล่ะ
มันตัวใดล่ะครับมักตัวใดแห้งที่สุด
มักนี่ มันมักพอๆกัน
โอ้ซ้ำๆกันเลย
แม่น56แล้วก็ร่อง67
อืมครับครับ
นี่ ครับ แล้วคันคือ3ตัวบนก็คือมัก730นี่โอ้731นี่ล่ะ
ครับ
มันใกล้ๆกับตัวเก่าอยู่
แล้ว ผีน้องชายที่ขี่ม้ามาหามาบอกเลขอีกบ่ครับ
ขี่มาซื่อๆแต่ว่าก็บ่ได้บอกเด้บอกหยังหรอกแต่ว่าหังสุกรนั่นเพิ่นมาบอก มาเที่ยวนี่ก็ฝันเกี่ยวอีกสุกรมาบอกอายุไอ้มาบอกอายุเพิ่นก็58ปี
ครับผม
ช่วงเพิ่นตายน่ะ
อืม
นี่ก็ได้เอาอายุเพิ่น58 แต่ว่าเฮาก็สิมันไอ้แต่งวดต่องวดตัวนี้
ครับคุณ ครับผม
บาดนี้เฮาก็อย่าไปลืมมันบางที่หรืออาจมันสิปัดมากก็บ่รู้
ขี่ม้ามาหาเนาะ
ขี่ม้ามาหาสุดนี่
ครับผม
คือเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
อืม พ่อเสียงปล่อยเลขอันชุดแรกเป็น24บ่แม่นบ่ครับ
24 24
ครับผมเนาะ ยินข่าวว่าปล่อย24พ่อเสียงมัก8เนาะครับเนาะก็เป็น 824เนาะครับเนาะ
ครับ 824หรือ94 942 924
ครับ
คือตัวเก่า
บาดนี้มาโค้งสุดท้ายมาเตะเด็กน้อยตกสาง
นี่ละตัวนี่ละคืนนี่ละฝันคืนนี่
ครับฝันเมื่อคืนนี่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
อ้าวก็ให้ FC แปลไปนำพ่อเสียงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเอาคุณพ่อ มอบเสียงเพลงเสียงลำฝาก FC นะครับ ให้คุณพ่อเสียง
เอาเสียงอันนี้เนาะเหมืองเด้อ ตกมา2,500โลกาบ่คือเก่าใจมนุษย์คนเฮาเมาโลกีกิเลสตัวตัณหามัวกลัวแต่หลัง
โอ้มาฮ้อนเลยครับ
บ่มีการยับยั้งฟังเทศธรรมโวทสินปานาดอกลาลดละด้วยพอความกุม
ครับผม
ความเมาเลิกกุมกลัวทางคำบ่เตรียมต่อเป็นสาวมาเด้อพ่อวอเพิ่นเตรียมจอทานุงยิน
โอ้มามันคือเฮาแท้เนาะ
สาวสังคมเลอดีดิ่งสินตรงโมหัวซาหาแต่แนวมาเสริมสิเติมทรงประสงค์เอ ไล่มาพีเด้อมาหลมโยมเบยเขาบ่สั่งม่วนหมู่สังข้าเจ้าอาศัยเขาดดทรงพินบ่แม่นผมเว้าดินเห็นวัดปันเห็นผีเมื่อไรหลอกหนังมีดูขี่คอเด้อทั้งหุ่ม ไปเป็นพ่วงเป็นปุ่มซุ่มหัวดอนกะบ่คอยขั้นไปวัดมิดจ้อยเน้นน้อยได้ลักนี้คำพระองค์เพิ่นบงสีบ่มีผู้คอยทำตามบัดวนหลงโค้งและทรงเพนโลกป่าลา หาว่าทางโยมหายทางธรรมบัดแห่งติวหาว่าทางพระลานทางวันบัดแห่งจัง วันจังหนึ่งเลือวัดทางโยมห่างบ่ไปเพ้นพระกับเมนก็เลยหนีปล่อยกู้ตีได้ขี่มางเห็นแต่ทางไปสวนสวนม่อนเหมือนเคยอยู่ทางไปวัดเดียวบ่หูยาคู่จำแต่แก้วบอง ยามคนตายดอกพี่น้องบ่มีผู้ยามคนตายดอกพี่น้องนาลาหานิมนต์เป็นน้ำคนหรือว่าเป็นน้ำพระละประธรรมให้จำไว้คุณตอมใจก็ยังมันบ่มีวันสิเปเปลี่ยนผมหมอเสียงให้ทำเพี้ยนนกแน่เจ้าให้ไปวัดตกถูกเสา ญาคู่เฒ่า จังอยู่นำเลละนางเอ
เอ้
ยโอ้
ย
โอ้โอ้ย
ครับ สุดยอดสุดยอด
ละนาง
แน่นอนคือเก่าเนาะคุณพ่อเสียงเนาะโอ้ยเสียงยังสดชื่นเลยเนาะครับเนาะ
<laughs>
ครับมีหยังอีกบ่ครับบาดนี้
ก็เท่านี้แล้ว
เท่านี้เนาะครับเนาะ ครับผมกราบขอบคุณพ่อเสียงหลายๆครับคร
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อเสียงขอบคุณค่
อ่าจะเลื่อนจะเลื่อนจะเลื่
ับ
ะ
อน
ครับผมเดี๋ยว
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อเสี่ยงค่ะ ฝันว่าได้เตะเด็กน้อยตกส่าง เด็กน้อยก็ตีให้เป็นเลข731 731เด็กน้อยฮ้องบอก5656 5676 5676ค่ะท่านผู้ชม ที่ทอมีสามดาวมาติดตามคุณพ่อเสี่ยงรอบแรก คุณพ่อเสี่ยงฝันเห็นอ้ายขี่ม้ามาหา ฮ้องบอกเลข2424อายุอ้ายก็อายุ58ปี ถ้ามักเลขสามตัวก็เอา8ใส่เป็น824หรือ924ค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายมาติดตามคุณพ่อเสี่ยง ฝันได้เลข7315676 7315676ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ โชค ลาภกับคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1มิถุนายนพศ2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมลอทุงกันเลยค่ะ
แอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ